อ่าวันนี้มารับคำท้า Ice Bucket Challenge นะครับ เอ่อได้รับคำท้าเมื่อวานตอนบ่ายสี่โมงนะครับ จากคุณกันกุล ดำรงปิยวุฒินะครับ ประธานกรรมการบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน ซึ่งเป็น เอ่อเพื่อนวตท สิบห้านะครับ ก็ ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับที่เรา มีกิจกรรมแบบนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ มีความตั้งใจที่จะร่วมบริจาคนะครับ ห้าแสนบาทนะครับ โดย มอบให้เป็นกองทุนของ Jaymart โครงการแบ่งปันน้ำใจ นะครับ สร้างห้องน้ำ มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มูลนิธิรามาธิบดี เพื่อผู้ป่วยยากไร้นะครับ มูลนิธิบ้านนกขมิ้น ศูนย์บ้านพักคนชราบ้านเกาะแก้ว รวมสามแห่งเป็นเงินอีก สองแสนห้าหมื่น บาท และเป็น ธรรมเนียมอีกเหมือนกันนะครับว่า ก็จะต้องขอ เอ่อท้านะครับ Ice Bucket Challenge ไปอีกสามท่านนะครับ โดยท่านแรกก็คือคุณอนันต์ตั้งตรงเวชกิจนะครับ ตำแหน่งประธานกรรมการ โรงงานบริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับจำกัด ก็เป็น เอ่อเพื่อน เอ่อที่วตทสิบห้านะครับ และท่านที่สองก็คือ เอ่อคุณกวินนะครับ กาญจนพาสน์ ตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน และท่านสุดท้ายท่านที่สามคือคุณสุวัฒน์นะครับ ทองร่มโพธิ์ตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัด เอาละครับ ก็ได้เวลาแล้ว โอเค อ้าว โอ้ โอ้ เย็นเย็นเย็น โอเคครับ ขอบคุณครับ